นิ่วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามอายุสูงวัยขึ้นก็มีโอกาสเกิดนิ่วมากขึ้นนะอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆน้ำดีเนี่ยสร้างที่ตับวันหนึ่งประมาณ 800 ซีซีถึง1 ลิตรนะฮะแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ทั้งหมดพร้อมๆกันเพราะเวลาที่น้ำดีสร้างมาทั้งวันเนี่ยมันจะค่อยๆลงมาเก็บที่ถุงน้ำดีก่อนชั่วคราวถุงน้ำดีก็จะทำหน้าที่ทำให้น้ำดีเข้มข้นขึ้นโดยการดูดน้ำกลับนะการที่มันเข้มข้นขึ้นเลยมันก็ทำให้ถ้าองค์ประกอบของน้ำดีเนี่ยมันมีองค์ประกอบบางอย่างสูงขึ้นกว่าปกติเช่นคอเลสเตอรอลสูงขึ้นมันก็จะตกตะกอนง่ายก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดนิ่วได้นะโดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วพอยิ่งสูงอายุขึ้นการเคลื่อนตัวการบีบตัวถุงน้ำดีมันก็ชะลอลงช้าลงมันก็มีโอกาสที่จะตกตะกอนเร็วขึ้นกว่าเดิม คนที่เป็นนิ่วถุงน้ำดีเนี่ยที่เกิดจากการที่มันมีการสร้างคอเลสเตอรอลเยอะในน้ำดีหรือว่าองค์ประกอบน้ำดีที่ผิดปกติเนี่ยมันก็มักจะจับกลุ่มกันอยู่ในครอบครัวจะสังเกตว่าพ่อก็เป็นนะ ลุงก็เป็นลูกก็เป็นนะมักจะจับกลุ่มกันเป็นครอบครัวเราจะพบว่าบางชนชาติเนี่ยจะมีโอกาสเกิดนิ่วถุงน้ำดีได้สูงและทั้งที่ผอมๆเนี่ยก็เกิดสูงได้นะเช่นในอเมริกาใต้เงี้ยบางชนชาติเนี่ยเป็นกันทั้งประเทศนะฮะคือมันอยู่ในยีนอยู่ในพันธุกรรมของเขาไม่ได้แปลว่าต้องเป็นทุกคนเพียงแต่ว่าความเสี่ยงที่เกิดนิ่วถุงน้ำดีเนี่ยมันสูงกว่าประชากรโดยทั่วไปปัจจัยหลักๆก็มีเรื่องอายุมากขึ้นก็มีโอกาสเป็นนิ่วมากขึ้นอาหารการกินนะกินมากอุดมสมบูรณ์มากก็ทำให้มีโอกาสเกิดนิ่วได้มากขึ้น คือสมัยก่อนเนี่ยนิ่วมันจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณอายุกลางคนนะประมาณ 30-40 ปีไปแล้วเนี่ยนะเป็นช่วงที่ชุกชุมคือเจอบ่อยและมักจะเกิดในสตรีมากกว่าผู้ชายอันนี้ก็เป็นปัจจัยด้านฮอร์โมนของสตรีที่ทำให้เกิดการสร้างคอเลสเตอรอลในตับสูงขึ้นนะอันนี้พอระยะหลังเนี่ยอาหารการกินดีขึ้นสุขอนามัยดีขึ้นคนเรามีอาหารการกินมากเกินพอพูดง่ายๆมนุษย์ยุคใหม่ก็เริ่มเกิดนิ่วในถุงดีเร็วขึ้นนะเป็นนิ่วประเภทคอเลสเตอรอลเนี่ยมากขึ้นพวกที่เป็น คลัสเตอร์ในครอบครัวเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มที่ว่าเกิดนิ่วในอายุที่น้อยกว่าคนอื่นเขาคือเกิดตั้งแต่วัยรุ่นนะ15 ปี 20 ปีอะไรเงี้ยแทนที่จะไปเกิดเอาช่วงวัยกลางคนนะก็เป็นข้อสังเกตอันหนึ่งใครที่เกิดอายุน้อย ก็ลองสอบถามในครอบครัวดูคนอื่นมีอาการไหมท้องอืดท้องเฟ้อหลังอาหารเนี่ยมันก็เป็นอาการเริ่มต้นของนิ่วถุงน้ำดี หายไปเองคงไม่เกิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นการสะสมเหมือนกับการตกผลึกการตกผลึกก็เพราะมีความเข้มข้นของสารในสารละลายเนี่ยสูงในสุดมีที่เกาะมันก็จะเกาะตัวเป็นก้อนผลึกไอ้ก้อนผลึกจะละลายเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่ามันจะต้องมีสารละลายเยอะถูกไหมฮะแต่ว่าองค์ประกอบของน้ำดีที่มันสร้างมันถูกกำหนดมาด้วยพันธุกรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ มันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะเพราะวันที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะละลายเองยาก